ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາພົບກັບເຮົາຊ່ອງ S K G Channel เนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาสิมาทำการแลก eFootball Point เพราะว่าของเฮาใกล้สิเบิดกำหนดของมันแล้วเนาะ สำหรับใครที่อยากเบิ่งว่ามันเบิดกำหนดตอนใดเนาะแม่นสามารถเข้าไปเบิ่งที่ทางลุ่มที่เฮากดเลยเนาะ กดที่ Detail นี่บ่อนที่เฮาวงไว้เนาะ Detail สำหรับของข้อยแม่น สามพันแปดร้อย eFootball Point จะเบิดภายใน สิบ ชั่วโมงเนาะ และก็ตามหลังมาต่างๆในคลิปนี้เลยเนาะ หกพันเจ็ดร้อย ห้าพันสี่ สามพันเจ็ดร้อย และ สี่พันแปด ตามลำดับลงมา เวลาต่างกันเนาะ eFootball Point ของแต่ละคน สำหรับมื้อนี้เราสิมาแลกเนาะ ในนี้มันมีซิโก้ แล้วก็สองบาติสตูต้า สามเฟอร์นันโด ตอเรสเนาะ สี่มอริเตส ห้าลุงเบิร์ก หกแลนจิก เจ็ดพาทริกเวล่า แปดโรเบโตคาร์ลอส เก้าฟรานซ์วิกเกนบาวเออร์ และสิบปูโยเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่นเฮาสิมาแลกกันคือเวล่าเนาะพาทริกเวล่า สำหรับเวล่าร่างนี้แม่นสไตล์ Destroyer เนาะที่หลายคนต้องการ แต่ตอนนี้ก็แม่นมีสไตล์ใหม่ออกมาคือสไตล์ Box to Box เนาะที่เราได้สุ่มไปแล้วในคลิปก่อน ส่วนนี่ก็แม่นเราสิมาแลกเวลาในสไตล์ Destroyer เมื่อเรากดแลกไปก็จะขึ้นมาแบบนี้ และกดต่อไปกดต่อไปเนาะ ทุกคนสามารถไปเฮ็ดเองได้เลย และมาได้แล้วเนาะสำหรับ Iconic Moment ของเรา และเสื้อฟรีๆเลยสำหรับ Iconic Moment ตัวนี้ เพียงเราดูหลินเนาะ เท้าขวา ผิวคล้ำ พาทริกเวล่าได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ และเสื้อขนาดได้ง่ายได้ได้เหลือเกิน เดี๋ยวเราล็อกไว้ก่อนเนาะ เผื่อเราหลงขาย บางคนก็แม่นหลงขายเนาะ เพราะว่าอยากเอาไปอัพหรือว่าไปลงกดเป็นเทรนเนอร์เนาะ เลยเฮ็ดให้ Iconic เสียไป เดี๋ยวเราสิมาลองอัพกันเลย สำหรับคลิปก่อนเราก็สุ่มได้เนาะ Iconic Moment เดี๋ยวเราสิลองอัพกันเลย ใส่ Special Trainer สามดาวห้าโตเนาะครั้งทำอิฐได้เลเวลยี่สิบแล้ว เดี๋ยวครั้งนี้เราสิใส่ Special Trainer ห้าดาวอีกเนาะ อีกสาม สี่ดาวเนาะสองอัน ลองเบิ่งว่าสิเต็มหรือบ่ ໄດ້ທີ່ເລເວວ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ຍັງຂາດອີກປະມານ สี่ห้าพัน ດຽວເຮົາໃສ່ຕົວ หมื่นสอง บาทດຽວຈົບເລີຍເນາະ ດຽວລົງກົດໄປຕົວແສນໜຶ່ງແລ້ວ ເກືອບພາດ ເກືອບພາດ ຕັນໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ສຳລັບຮ່າງນີ້ກໍແມ່ນຕັນຢູ່ທີ່ เก้าสิบหก ເມື່ອບູສກໍແມ່ນຕັນຢູ່ທີ່ เก้าสิบแปด ເນາະ ສຳລັບພາທຣິກ ເວລາຮ່າງນີ້ ເຊິ່ງເປັນຮ່າງ The Destroyer ຕຳແໜ່ງການຢືນກໍແມ່ນ ดี เอ็ม เอฟ ເນາະ ສຳລັບເວລາ ສ່ວນໃຜທີ່ຢາກໄດ້ກໍສາມາດເຂົ້າໄປແລກໄດ້ເລີຍເນາະ ເພາະວ່າໃກ້ຊິເບິດກຳນົດແລ້ວສຳລັບ Iconic Moment ที่จะให้แลกເນາະ ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງຄ່າພະລັງຕ່າງໆກັນເລີຍ ຮ່າງນີ້ແມ່ນ ยี่สิบห้า ปีເນາະ ເທົ້າຖະໜັດແມ່ນເທົ້າຂວາ ແລະ Player Cost แม่นຢູ່ທີ່ ເຈັດ สี่สิบเจ็ด ເນາະ ຫຼິ້ນບານສັ້ນເນາະ ສະໄຕຕໍ່ບານ ສ່ວນຄ່າພະລັງແມ່ນ ການຢືນເກມລຸກ แปดสิบสอง ball control แปดสิบเก้า เลี้ยงบาน แปดสิบห้า ເນາະ เลี้ยงบานຄວາມໄວຕ່ຳ แปดสิบหก ສົ່ງສັ້ນ แปดสิบสี่ ສົ່ງຍາວ แปดสิบสี่ ຈົບສະກໍ แปดสิบหก ຫົວໂໝ່ງເນາະ เก้าสิบสี่ สปีด แปดสิบเก้า สปีด สปีดຕົ້ນແມ່ນ แปดสิบหก ເນາະ ແລະເຕະແຮງ แปดสิบเก้า ກະໂດດ เก้าสิบสอง ຄ່າພະລັງການເຂົ້າປະທະ เก้าสิบแปด ເນາະ ບາລານ แปดสิบเจ็ด ສະເຕມິນາ เก้าสิบแปด ການຢືນເກມຮັບແມ່ນ เก้าสิบสี่ ແລະອັດຕາການເຂົ້າແຍ່ງບານແມ່ນ เก้าสิบเอ็ด ເນາະ ແລະຄວາມແຂງແກ່ງຢູ່ທີ່ เก้าสิบเก้า ເຕັມເລີຍເນາະ ສຳລັບການໃຊ້ເທົ້າຊ້າຍແມ່ນຢູ່ໃນເກນປານກາງ ແລະຟອມການຫຼິ້ນແມ່ນ ຟອມການຫຼິ້ນ ແປດ ເນາະ ດີທີ່ສຸດ ສະກິວແມ່ນມີ Cut Behind and Turn ໝູນໂຕເນາະ Heading ລູກໂໝ່ງ Rising Shot ລູກຍິງເຫີນໆເນາະ Outside Curler ແລະ Low Lofted Pass Long Throw ເນາະ Man Marking Interception ສະກິວຂອງກອງຫຼັງເນາະ ກັບຕັນ ສີ່ ເນາະ ພາວະກໍເປັນກັບຕັນ ແລະ Fighting Spirit ສ່ວນສະໄຕການຫຼິ້ນແມ່ນ The Destroyer ເນາະ ຕາມທີ່ເຮົາເຄີຍວ່າເອົາໄວ້ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍແມ່ນໄດ້ຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ສ່ວນໃຜທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລກກໍໄປແລກກັນເລີຍເນາະ ສຳລັບ Iconic Moment ແລະ eFootball ຂອງທ່ານກ່ອນຊິໝົດກຳນົດ ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍຝາກໃຫ້ທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈສຳລັບຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ຂໍຂອບໃຈ.